ขึ้นกับจักรยานคันนั้นกันแน่นะสิ
กิ๊ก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 ตี้
ได้เวลาไปจัดการเรื่องนี้แบบผู้ใหญ่ที่เจริญกันละ
สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับพี่เป็นเคแฮปปี้ชาแนลนะคะ แล้วก็น้องมิง
นั่นคือความยุติธรรมงั้นเหรอ
เอาน้องมิง วันนี้นะคะพวกเราก็จะมา
มงฉันไม่เข้าใจข้อกล่าวหาของนายนะ
ดู นะคะ
ฉันอยากจะคุยกับนายต่อแต่อยู่ๆนายก็วางหู
วิธีทำนะคะ การ
ทำไม่ได้นะ
แต่งหน้า
ปาเต้เชวิฟนี่เป็นหนี้ค่าเสียหายที่ทำจักรยานของชาวเดอร์พัง
นะคะ
ไม่ เขาไม่ได้ท เอาล่ะคงต้องใช้วิธีป่าเถื่อน ไปจัดการให้เขาสำนึกเลย
นะคะ
เธอต้องจัดการเขานะชาวเดอร์
วันนี้นะคะเราก็จะมา ดูวิธีเล่นนะคะ
แล้วอาวุธของนายอยู่ไหน
วิธีทำนะคะ
การเต้นเป็นอาวุธ มันมีพลังทำให้หัวใจนายเต้นตามอ่ะ
เดี๋ยวเรามาดูเลโก้ที่พี่ทำกันเลย นี่ค่ะเป็นเลโก้ที่พี่นะคะเพิ่งซื้อมา
อ้าวเอง
นี่ค่ะ ซึ่งพี่ต่อได้นะคะ เป็นร้านนี้ค่ะ อาจจะมองไม่เห็นนะคะ
จัดการเขาด้วยช้อนนั่นเลย
นี่ค่ะ แล้วก็นี่อีกค่ะ มันไม่ต่อกันนะคะ แล้วก็แบบนี้อีกค่ะ
นายสิชาวเด้อฉันบริสุทธิ์นะ แต่ถ้านายไม่เชื่อฉันน่ะก็จัดการฉันได้เลยนะจัดการฉันได้เลยให้ไวด้วย
แล้วก็มีร้านแมคโดนัลด์แล้วก็ร้าน โค้กเดี๋ยวเรามาดูร้านแมคโดนัลด์แล้วก็ร้านโค้ก อันนี้เป็นร้านโค้กค่ะ
ไม่ ฉันถามแบบนี้ไม่ได้
เขามีเมตตาล่ะ
นี่ค่ะ
ไม่ ฉันขี้โกหก
โอ้นั่นคนละเรื่องเลย
นี่ค่ะร้านแมคโดนัลด์
ผมบอกว่าเชวีฟเป็นคนพังจักรยานแต่เขาไม่ได้ทำ ผมต่างหากที่เป็นคนทำมันพัง ผมตกใจมาก ก็เลยไปโทษเขา
นี่ค่ะข้างใน
ผมไม่รู้ว่าอะไรทำให้ผมคิดว่านั่นเป็นความคิดที่ดี
นะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์
ผมโกหกทุกคน
กดแชร์ กด Subscribe ด้วย
แต่ที่แย่กว่าคือผมโกหกคุณมุง ผมโกหกคุณฮะมุง
บ๊ายบาย
ผมโก